สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ อันนี้จะเป็นเมนบอร์ดอ่า Notebook Dell นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในอาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ทางช่างเอิร์ธก็ได้ทำการซ่อมเมนบอร์ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าอันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกอินอ่าตัวรหัสผ่านก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ในส่วนเมนบอร์ดของช่างเอิร์ธที่ได้ทำการซ่อมไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าตัวเมนบอร์ดนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ว่าเมนบอร์ดของลูกค้ามาในลักษณะไหนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็ ถอดเครื่องแล้วก็เช็คดูนะครับว่าตัวเมนบอร์ดในเครื่องของลูกค้าครับ มันมีคราบอะไรไหมที่ว่าแปลกๆ ถ้าเกิดว่าเรามี สังเกตว่ามันมีคราบก็สามารถอลองทำความสะอาดดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าทำความสะอาดไปแล้วไม่หาย ต้องไล่ไฟเช็คดูอีกทีนึง หรือมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือสังเกตว่ามันมีชิปตัวไหนผิดปกติหรือเปล่า อย่างเช่นตัวนี้ครับ มันก็เป็นชิปที่ ช็อตและไหม้อยู่นะครับ เราก็ ถ้าสงสัยตัวไหนก็ ลองยกแล้วก็ทำการเปลี่ยนดูเลยก็ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วหายก็คือจบงาน จบงานไปเรียบร้อย อันนี้จะให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม อันนี้ก็สามารถใช้งานเครื่องได้ปกติแล้วครับ เพียงแค่ล็อกอินเข้าไป สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มี notebook นะครับ เมนบอร์ด มีปัญหาหรือว่าเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ทั่วไปก็สามารถส่งเครื่องมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยครับ หรือจะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดทางด้านใดก็สามารถทักเข้ามาที่ Line แอดหรือว่า Facebook ได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ